เมื่อวันที่ 13 เมษายน 68 ร้อยตำรวจเอกองอาจทุมสุด รองสว สอบสวน สภ.หนองปรือ ภายในไร่เลี้ยงวัวหมู่บ้านน้ำพอง หมู่ 14 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้ว พร้อมด้วยพันตำรวจเอกณัฐพล ผ่องสุขสกุล ผู้กำกับตำรวจชุดสืบสวน ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน 2 ชลบุรี พท.แพทย์เวรและหน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยารีบไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นไร่เลี้ยงวัว มีวัวอยู่ประมาณ 40 ตัว ตรวจสอบในขมำไร่พบศพชายไทยทราบชื่อต่อมาคือนายสมพงษ์บุญมีหรือนิดอายุ 53 ปี เป็นเจ้าของไร่วัวสภาพศพนอนหงายนุ่งกางเกงขาสั้นสีดำมีบาดแผลถูกอาวุธปืนลูกซองยิงเข้ากลางหน้าอกใต้ลิ้นปี่เป็นรูโบหนึ่งแผลเสียชีวิตคาที่ นายสุรเดชพัฒนางามอายุ 37 ปีลูกจ้างเลี้ยงวัวของผู้ตายอยู่ในอาการตกใจกลัวให้การกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุตนกำลังนั่งคุยกับผู้ตายจากนั้นได้มีรถกระบะแคปสีบรอนเข้ามาจอดจากนั้นมีชายฉกรรจ์3คนมีอาชีพเลี้ยงวัวเหมือนกันหนึ่งในนั้นชื่อนายเหน่งลงมาจากรถแล้วพูดว่าเมื่อเช้ามึงเชือดวัวใครวัวกูหายมึงเชือดวัวกูหรือเปล่าซึ่งคนตายก็ปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นวัวของกูซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายทำให้คนตายกับนายเหน่งมีการโต้เถียงกันจากนั้นมือปืนได้เดินไปที่รถแล้วถืออาวุธลูกซองยาวแบบ5นัดลงมา ประชิดตัวผู้ตายก่อนจะลั่นไกหนึ่งนัดจนหงายท้องลงไปนอนแล้วมือปืนยังหันปากกระบอกปืนมาหาตนจึงตัดสินใจวิ่งหนีตายเข้าไปในป่าแต่มือปืนไม่ได้วิ่งตามมาตนนั่งแอบอยู่สักพักหนึ่งจนแน่ใจว่ากลุ่มมือปืนออกไปแล้วจึงเดินออกจากป่าโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจดังกล่าว พันตำรวจเอกณัฐพล ผ่องสุขสกุลผู้กำกับสภ.หนองปรือเปิดเผยว่าจากแนวทางการสืบสวนตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วโดยหนึ่งในนั้นคือคนเลี้ยงวัวย่านวัดเขาดินห่างจากจุดเกิดประมาณ 2-3 กม.จากข้อมูลทราบว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาวัวของฝ่ายผู้ก่อเหตุได้หลุดหายไป7ตัวแต่ตามกลับมาได้5ตัวเหลืออีก2ตัวยังตามหาไม่เจอประกอบกับเมื่อเช้าที่ผ่านมาผู้ตายมีการเชือดวัวไปขายแต่ฝ่ายผู้ก่อเหตุเข้าใจว่าผู้ตายเป็นคนขโมยไปจึงพากันมาเคลียร์ปัญหาจนเกิดเหตุยิงกันเสียชีวิต นางอ้วนอายุ 60 ปีพี่สาวของผู้ตายให้ข้อมูลว่าผู้ตายเป็นเสาหลักของครอบครัวและมีลูกชายอายุยังน้อย 8 ขวบยืนยันว่าผู้ตายไม่มีนิสัยลักขโมยและไม่เชื่อว่าน้องชายจะไปก่อเหตุขโมยวัวใครจึงอยากให้ตำรวจตามจับมือปืนมาดำเนินคดีตามกฎหมายและให้ความเป็นธรรมกับน้องชายตัวเองด้วย ในเบื้องต้นตำรวจได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดพร้อมทั้งส่งศพไปผ่าชันสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจส่วนปมเหตุในครั้งนี้นั้นตั้งข้อสันนิษฐานไว้ในเรื่องความเข้าใจผิดเรื่องวัวของผู้ก่อเหตุที่หายไปและประเด็นในเรื่องของธุรกิจการค้าเนื้อวัวส่วนกลุ่มคนร้ายฝ่ายสืบสวนอยู่ในระหว่างกดดันให้เข้ามอบตัวหากไม่เข้ามอบตัวจะดำเนินการออกหมายจับต่อไป